เด้งตีเข่าไปครับซุปเปอร์บอน ดักแทงซ้ายครับเด้งเชือกมาแทงแทงซ้ายแทงขวาไปครับ
Superbon's legs.
หมัดมาดักแทงซ้ายดักแทงซ้ายเบิ้ลไปครับหมัดขวาไม่โดนครับหมัดแรกกับเขา แทงซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนสับล่างขึ้นมาหมัดครับดักแทงไปครับซุปเปอร์บอนดักแทงไปครับเตะก้านคอแล้วหมัดขวา แทงซ้ายไปครับยกขวาแล้วแทงซ้ายนะสำหรับซุปเปอร์บอนครับสับล่างหรือดึงหลบมาดักแทงซ้ายไปครับดักแทงซ้ายไปสองที ดักแทงขวาไปครับแทงแหลมครับลูกนี้แข้งขวาสูงครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับจะไปท้า Mohamed Khamal ครับชกกันในศึก Enfusion ห้าสิบสามนะครับที่ในเมเกนฮอลแลนด์ครับ วันที่ชกกันก็สามสิบกันยาปีหกสิบนะครับในขณะนั้นซุปเปอร์บอนยี่สิบหกย่างเข้ายี่สิบเจ็ดครับ ส่วน Mohamed Khamal นี่ยี่สิบเจ็ดนะครับ จริงๆเกิดปีเดียวกันครับมาดูในยกที่หนึ่งเลยครับซุปเปอร์บอนฝ่ายน้ำเงินนะครับนวมน้ำเงินสูงยาวกว่าครับ ร้อยเกือบร้อยแปดสิบนะครับส่วน Mohamed Khamal นี่ร้อยเจ็ดสิบสองครับหมัดมาโมฮัมเหม็ด Mohamed Khamal นี่ดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นยอดนักชก ดัตมอร็อกโกคนหนึ่งก็ว่าได้ครับปราบมวยไทยมามากมายนะครับ
Very, very flexible. Got great internal rotation.
ไปล่าสุดนะครับเพิ่งชนะจอมทองมาครับเคยน็อกไซโยกนะครับชนะอนุวัฒน์มาครับ อย่างไรครับแทงเข่าไปครับซุปเปอร์บอน จากประวัติแล้วนี่ปราบมวยไทยลาบหน้ากองครับโมฮัมเหม็ดคนนี้ครับชกได้ทั้งมวยไทยและ kickboxing นะครับ เบียดเข้ามาครับ
Mohamed Kamal.
แทงซ้ายหน้าไปครับซุปเปอร์บอน ส่วนซุปเปอร์บอนนะครับในขณะนั้นก็เป็นเบอร์สองของโลกครับ
There from
ฉากมาครับจังหวะนี้ ส่วน Mohamed Khamal นับเบอร์แปดของโลกครับในพิกัดนี้นะครับรุ่นไลท์เวทครับเจ็ดสิบกิโลกรัมเด้งตีเข่าไปครับซุปเปอร์บอน ดักแทงซ้ายครับเด้งเชือกมาแทงแทงซ้ายแทงขวาไปครับ
So good with the knees,
ดูครับลูกดักเสียบนี่อันตรายมากนะครับ
in that area.
โดยเบอร์หนึ่งในขณะนั้นนะเป็นสิทธิชัยสิทธิสองพี่น้องนะครับและเบอร์สามเป็นจอร์จิโอเปโตเซียนะครับเบอร์สี่เป็นมารัตนะครับซุปเปอร์บอนนี่เบอร์สองครับแข้งขวาสูงครับ
Yeah,
เตะก้านคอครับจังหวะนี้
close.
ยังไม่ร่วงครับ ฉายาของแกนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ Mohamed Khamal ครับ real fighter คนนี้นะครับนักสู้พันอึดพันแกร่งคนหนึ่งครับสับล่างไหมครับซุปเปอร์บอนถีบยัน เบียดเข้าหา
The Superbon's legs.
หมัดมาดักแทงซ้ายดักแทงซ้ายเบิ้ลไปครับหมัดขวาไม่โดนครับหมัดแรกกับเขาจังหวะนี้ เบียดเข้ามาโมฮัมเหม็ด แทงซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนสับล่างขึ้นมาหมัดครับดักแทงไปครับซุปเปอร์บอนดักแทงไปครับรัวไปสามเข่าครับจังหวะนี้ ดูว่าเข่าเสียบเอาเสียบเอานะครับ เบียดเข้ามาโมฮัมเหม็ด โมฮัมเหม็ดนี่เคยปราบโรบินฟารุสมาเลนมาแล้วครับชนะได้ถึงสองครั้งครับดักแทงขวา
Good knee there from
ก็เคยชนะเลียมเฮดิสันมานะครับ
Right hand from Kamal.
ประวัติของแกนี่ไม่ธรรมดาครับ พูดง่ายๆว่าเป็นยอดมวยโคตรมวย kickboxing คนหนึ่งครับดักแทงไปครับซุปเปอร์บอนและแข้งซ้าย
Can't get his shots off.
เบียดเข้ามาครับ
Kamal.
แต่ซุปเปอร์บอนนี้ก็ต้องใช้ลูกฉาบฉวยนะครับวันนี้
Always keeping
ใช้ทักษะใช้เทคนิคครับ
Full style.
ใช้ฝีมือนะครับถีบยัน เบียดเข้าไปครับ ถีบยันครับหมัดขวายังไม่โดนนะครับยิงหมัดขวามานะครับ ขยับเข้าไปครับสับล่างยังไม่เข้าครับซุปเปอร์บอนที่หมัด
Last forty seconds. This round's gone so fast.
ซ้าย
I'm just enjoying watching so much.
เบียด เข้าไปครับ Mohamed เน่เป็นดีกรีแชมป์ Real Fighter นะครับแชมป์ เค วัน European ครับดักแทงเข่าไปครับซุปเปอร์บอน
Chopping knee.
หมัดแรกกับเข่าครับกระแทกยับ แล้วก็เป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยนะครับ Mohamed คนนี้
So he kick, kick
ขยับเข้ามา
as well with the
หมัดขวาไม่โดนครับ
So fast.
เบียดเข้าไปครับซุปเปอร์บอนสับล่างมา
Get his respect.
สไตล์ของ Mohamed นี่ก็บู๊ดุดันนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงครับเตะก้านคอและหมัดขวาครับ
So nice. A head kick followed by a
That was so nice.
ยังติดการ์ดอยู่นะครับ
hook.
And I don't like saying that because
เบียดเข้าไปครับถีบยัน
a friend of mine, but
Teep to the face.
ขานี่ก็ยาวกว่าแขนครับใช้ลูก
Yeah, they're, they're awesome shots
ดักถีบดักเตะดักแทงนะครับ
move back
มาดูจังหวะภาพช้าเด้งเชือกมาครับฉากออกไปครับซุปเปอร์บอน
you on,
ฉากได้สวยนะครับสับล่าง
His movement,
สับคืนมาครับ เด้งตีเข่าไปลุ้นดูจังหวะนี้ครับเด้งเชือกมาเสียบซ้ายนะครับ
his little you can set up against him.
ดูครับ แข้งซ้าย
Head kick that close.
แลกกับสับขาของ Mohamed ครับ หรือนามแฝงอีกชื่อหนึ่งของแกนะครับที่รู้จักกันดีในยุโรปครับก็ Machine Khamal นะครับสำหรับ Mohamed คนนี้ครับ ในยุโรปแกก็ดังไม่แพ้ใครครับ การขอละหมัดขวานะครับมาดูกันต่อยกที่สองครับยิงหมัดขวามาครับ Mohamed
Live a little bit, don't they?
ซุปบอลแข้งขวาครับหมัดรัวมายังไม่เข้าครับดักแทงแล้วบิดเหลี่ยมครับ
Do, but
ดูครับ
see Super
แก้สถานการณ์ได้ดีนะครับจังหวะนี้ เดินเบียดเหมือนเดิมครับถีบยันและก็สับขา
Teep.
ซุปบอลยังไงครับ
There though, Jules, you'll need something to.
ก็สามไฟก่อนหน้าครับดักแทงซ้ายไปครับยกขวาและแทงซ้ายนะครับ สามไฟก่อนหน้าครับซุปเปอร์บอนพึ่งน็อกจอมทองและคว้าแชมป์คุนหลุนไฟมานะครับ ก็ชั่วโมงนั้นครับก็เริ่มเป็นเทพ kickboxing แล้วนะครับประสบการณ์นี้เริ่มมีครับเริ่มโชกโชนครับ
Mohamed Khamal.
สับล่างครับซุปเปอร์บอนและแข้งซ้ายครับเขี่ยขาและแข้งซ้ายนะครับแข้งซ้ายสูงครับถีบยัน
And he'll just
หลังจากที่แพ้น็อกสิทธิชัยมาในศึกคุนหลุนไฟครับดักแทงไปครับซุปเปอร์บอน
Really
หลังจากนั้นซุปเปอร์บอนก็ไม่แพ้ใครอีกสิบไฟนะครับในการชกคิกบ็อกซิ่งครับ
He'll just take
จนไฟนี้ครับ
with technique.
แข้งซ้ายหน้าไปครับซุปเปอร์บอน
Whole time.
ขยับเข้าหาดักแทงขวาไปครับ
Knee.
และในปีถัดมาครับซุปเปอร์บอนก็คว้าแชมป์เอ็นฟิวชั่นนะครับในศึกในรายการนี้ครับ เป็นดีกรีแชมป์มากมายครับซุปเปอร์บอนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยนะครับแชมป์ประเทศไทยครับแชมป์ ไอ พี ซี ซี ครับ
Legs coming up.
แชมป์ลานุเดชนะครับดักแทงซ้ายไปสองทีครับ ดูครับ และโผล่เข้ากอดไว้นะครับ ในแบบสมัครเล่นนี่ก็กวาดรางวัลเหรียญทองมาถึงสี่เหรียญนะครับ
From Kamal.
สามปีซ้อนครับ World Games ครับแล้วก็
Left leg.
มวยไทยสมัครเล่นโลกนะครับสำหรับซูเปอร์บอนครับสับล่างหรือดึงหลบมาครับดักแทงซ้ายครับดักแทงซ้ายไปสองที และแข้งไปครับซูเปอร์บอน
Better from Kamal.
เบียดเข้ามาโมฮัมเหม็ด ยังไงครับหยึกยักเจอเข่าไปครับดูครับ เข้าวงในนี่ใช้เข่าใช้ได้ดีมากครับซุปเปอร์บอน
Push forward. Stand there and wait.
เดิมทีก็เป็นมวยเข่านะครับแต่แค่ปรับเปลี่ยนสไตล์การแทงครับ เป็นการแทงแบบไม่จับนะครับ แทงยับมาครับโมฮัมเหม็ด เบียดเข้าหาครับ อย่างไรครับซุปเปอร์บอนดักแทงขวาไปครับ ดูครับแทงแต่ละเม็ดครับ
Very nice.
เข่าครับเข่ามันไม่มีอะไรหุ้มนะครับ
Balance as well.
เบียดเข้ามาครับโมฮัมเหม็ด อย่างไรครับดักแทงซ้ายไปครับดักแทงซ้ายเบิ้ลไปสองทีครับ
Left knee, left.
ในศึกรายการนี้นะครับรายการสัญชาติดัตนะครับสำหรับ Enfusion ครับหมัดมาครับดักแทงไปครับดูครับทำหน้าตาเหยเกครับโดนกระจับหรือเปล่าครับจังหวะนี้
So appreciate it.
Mohamed Kamal's still got
ก็พูดง่ายๆว่า
in my uh,
โมฮัมเหม็ดนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าเป็นลูกครึ่งโมร็อกโกดัตครับแล้วก็ชกกันที่ฮอลแลนด์นะครับเบียดเข้ามาแข้งซ้ายหน้าไปครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ขาดครับ เบียดเข้าหาเหมือนเดิมครับโมฮัมเหม็ด
Effortless, isn't it?
ดักแทงซ้ายไปครับซุปเปอร์บอน
So effortless.
Yeah.
ก็เชื้อชาตินี้นะครับโมร็อกโกดัตครับมียอดนักชกคิกบ็อกซิ่งหลายรายครับ
Like you park.
ดักแทงครับและบิดเหลี่ยมลงไป
Can't let it
ทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับถ้าปัจจุบันก็ต้องพวกไทจานี่ครับเบทาติครับ ยอดนักชกดีกรีแชมป์กอรี่ในปัจจุบันนะครับที่เพิ่งชนะน็อกเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้ามาครับ
So there we go, end of round two. And this just
ก็พวก อีเลียสเอนาชินะครับอันนี้ก็โมร็อกโกดัตครับอดีตแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพรุ่นฟลายเวทนะครับในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งครับ
why these guys.
ดูครับเขี่ยขาและแข้งซ้ายครับ แต่ถ้าเจ้าตำนานนะครับก็ต้องบัตรแฮร์รี่ครับ อดีตแชมป์ เค วัน นะครับแล้วก็แชมป์โชว์ไทม์ครับ อันนี้ก็โมร็อกโกดัตเหมือนกันนะครับดูครับดักแทงขวาไปครับ ในฮอลแลนด์ก็มียิมคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยมากมายนะครับมีผู้ที่เชี่ยวชาญฝึกสอนได้ดีครับดักแทงไปครับซุปเปอร์บอน
Knees, Kamal.
ทำให้มีผลผลิตครับมีนักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งๆหลายรายนะครับเป็นยอดนักชกครับ
Forwards.
เบียดเข้าหาครับ อย่างไรครับจังหวะนี้กระแทกแยบและดักแทงขวาไปครับซุปเปอร์บอน แทงขวาหมัดมายังไม่เข้าครับ บิด ก็กอดไว้ก่อนนะครับ
Twisted.
Yeah, he does it at the same time.
ขยับเดินเหมือนเดิมครับ
Movements that you
real fighter นะครับโมฮัมเหม็ด สไตล์นี้แบบว่า อึดถึกทนนะครับหมัดหนักนะครับ ดักแทงขวาไปครับหมัดขึ้นมาเตะสูงครับเสียหลักไปนิดนึงยังไงครับเกือบโดนนะครับซุปเปอร์บอน
A little bit there
แต่ยังเอาตัวรอดไปได้ครับแล้วก็เททิ้งไปครับจังหวะนี้ เสียหลักสี่เหลี่ยมไปนิดนึงนะครับ ต้องระวังครับ ไอ้ลูกที่เราคาดไม่ถึงนะครับที่จังหวะมวยไทยเขาไม่ทำกันครับ
Be first, not let him set up.
เบียดเข้าหาสับล่างมาครับโมฮัมเหม็ด ซุปบอลดักแทงขวาไปครับดูลูกโยนเข่าครับ
Southpaw,
แทกแยบ
Super One can slot a high
ถีบยันปัดฮุกซ้ายมาครับพลิกและแทงขวาไปครับซุปเปอร์บอน
that.
ขยับเข้ามาครับโมฮัมเหม็ด ยังไงครับ
Just the switch of the legs there.
ถีบ ยันหมัดขวามาครับพลิกโด
For Mo.
เขาก็พลิกเหมือนกันนะครับพลิกเป็นเหมือนกันครับมีเหลี่ยมเหมือนกันครับ ก็เคยชกมวยไทยมาหลายไฟต์ครับหมัดหนึ่งสองมายังไม่เข้า ครับ
To land a big shot, isn't he?
Kamal.
ซุปเปอร์บอนยังไงครับกระแทกยับแข้งขวาสูงครับกระแทกยับขึ้นไปครับซุปเปอร์บอน
Round.
You know, some better in this round.
เบียดเข้าหาครับ โมฮัมเหม็ด ขอแค่หมัดเดียวครับเจอเข่าอีกแล้วครับแทงซ้ายไปครับซุปเปอร์บอน
Puts the pressure on.
เข่าซ้ายเข่าขวานี่ใช้การได้ดีมากครับ
Stuff doesn't wait.
กระแทกยับหมัดขวาครับ
But he's so deadly.
ก็คุมเกมไว้อยู่หมัดนะครับซุปเปอร์บอนแข้งซ้ายหน้า
Or a strong body kick.
สับล่างคืนมาครับแข้งซ้ายหน้าของซุปเปอร์บอนครับ แทกยับยังไงครับจังหวะนี้
Slings.
แทงซ้ายไปทีหนึ่งแทงขวาไปครับโยกเข่าครับ
Pulling down on the head. Khamal telling him to keep
เรื่องแทงต่ำหรือเปล่าครับเบียดเข้ามาเหมือนเดิมครับ แมชชีนคาเมลนะครับถีบยันถีบยันไปครับซุปเปอร์บอนดักแทงซ้าย ตีเข่าขึ้นมาครับ
It in with Khamal tries to turn, twist.
กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ เบียดเข้าไปครับ ดักแทงขวาไปแทงแหลมครับลูกนี้ กระดูกนี่เต็มๆนะครับดอกนี้ครับ
He defended though
แต่อึดจริงๆครับ ก็เป็นธรรมดาของยอดนักชก kickboxing นะครับสไตล์นี้ก็จะอึดถึกทนแบบนี้อยู่แล้วครับ เบียดเข้าไปครับซุปเปอร์บอน ขยับเข้ามาครับแทงซ้ายไปครับซุปเปอร์บอน
Round over the top. He took that well.
โดนเข่าไปหลายเม็ดเลยนะครับ
Side of the head.
แต่ยังอยู่ได้ครับโมฮัมเหม็ด เบียดเข้ามาครับสับล่างมา ซุปเปอร์บอนยังไงครับ แทงขวาสูงครับและแทงไปครับ
His knee, pulling the head down.
Scored the knee otherwise he waiting.
นี่ครับแข้งเข่านี่ยาวกว่าหมัดนะครับ
Just the artistry
เบียดเข้ามาครับโมฮัมเหม็ด
by both.
ก็หมดยกนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับดูครับแทงขวาแหลมๆนะครับ
Yeah,
Here we go.
เป็นซุปเปอร์บอนที่ชนะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ